สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่สุดของแจ้ค่ะ ประกอบไปด้วยนายชาญวิทย์ ม่วงศรีและนางสาวประภาดาอิวนาค่ะ และทีมของพวกเรานะคะก็ได้รับรางวัลจากการแข่งขัน Super AI Engineer Season 5 Track Innovation ค่ะ และจนวันนี้เรานำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการแข่งขันมาต่อยอดให้เกิดผลจริงกับองค์กรภาครัฐค่ะ และนี่ก็คือ Dashboard วิเคราะห์ข้อมูลการซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อนของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่า Maintenance Insight Platform นะคะ หน้าแรกก็จะเป็นหน้า Home นะคะ แล้วก็จะเป็น Financial Report นะคะ แล้วก็จะเป็น What If แล้วก็จะตามด้วยปุ่ม Status และตามด้วย Failure Analysis และ RFM Analysis หลังจากนั้นก็จะมีเครื่องมือวิเคราะห์นะคะ AI Agent ก็จะวิเคราะห์ข้อมูลโดย AI Gemini แล้วก็วิเคราะห์ภาพโดย AI Agent และวางแผน PM โดย AI Agent และมีแชทบอทเอาไว้ใช้งานค่ะ Status ติดตามสถานะรถจักร แสดงภาพรวมของรถจักรและล้อเลื่อนทั้งหมดในการรถไฟ และแสดงสถานะความพร้อมใช้กำลังซ่อมรออะไหล่ แสดงตาราง KPI ความไม่พร้อมใช้ ทำให้ผู้บริหารสามารถทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และสามารถคลิกเพื่อเจาะลึกสาเหตุความชำรุดของรถที่มีปัญหาได้ Financial Report รายงานด้านงบประมาณ แสดงการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุง จำแนกค่าใช้จ่ายเป็น 2 ประเภท PM ซ่อมตามรอบ CM ซ่อมฉุกเฉินไม่คาดคิด ระบบสามารถแสดงรายจ่ายจำแนกตามศูนย์ซ่อม และประเภทของรถ ช่วยให้ผู้บริหารได้เห็นถึงจุดการใช้งบประมาณที่สูง พร้อมใช้ในการประมาณการปีงบประมาณถัดไปอย่างแม่นยำ และวิเคราะห์ได้ว่าปัญหาอยู่ที่ใดเพื่อแก้ปัญหาอย่างทันท่วงที Failure Analysis การวิเคราะห์สาเหตุ แสดงการวัดผลการซ่อมบำรุงด้วย KPI หลัก วัดผลด้วย 2 ดัชนีหลักคือ MTBF ระยะเวลาเฉลี่ยก่อนเสีย และ MTTR ระยะเวลาเฉลี่ยในการซ่อมแต่ละครั้ง หากค่าใช้จ่าย CM สูงกว่า PM อย่างต่อเนื่องถือว่าไม่เหมาะสม ผลลัพธ์ก็คือสามารถระบุจุดบกพร่องและวางแผนซ่อมป้องกันได้ตรงจุด ลดการซ่อมฉุกเฉินและเพิ่มความคุ้มค่าในการซ่อมบำรุง RFM Analysis การวิเคราะห์เชิงลึกด้วย RFM แสดงการแบ่งกลุ่มอะไหล่ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงใช้หลัก RFM เพื่อจัดกลุ่มอะไหล่ความถี่ในการใช้งานและมูลค่าการเบิก พร้อมเครื่องมือ Pareto พบว่าอะไหล่เพียง 5 ชิ้นแรกส่งผลต่อ downtime มากกว่าครึ่ง ช่วยให้คลังพัสดุจัดซื้อและช่างซ่อมรู้ว่าอะไหล่ไหนสำคัญต้องมี เพื่อจัดหาให้เพียงพอ ลดเวลารอซ่อมได้ตรงจุด What if วิเคราะห์สมมุติฐาน เป็นเครื่องมือมอนิเตอร์ที่ผู้ใช้สามารถป้อนเงื่อนไขเพื่อดูผลลัพธ์ เช่น ผู้บริหารต้องการวางแผน KPI ในปีหน้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงลง 30% ก็สามารถเห็นมูลค่าที่ลดลง ทำให้วางแผนงบประมาณได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่าง หากลดค่าใช้จ่าย CM ลง 30% โดยเพิ่มค่าทำ PM งานละ 10,000 บาท จะส่งผลให้ลดค่าใช้จ่ายรวมได้ถึง 80 ล้านบาท CM ลดลง PM เพิ่มขึ้น SRT EAM Analysis Dashboard เครื่องมือการวิเคราะห์ข้อมูลโดย AI Gemini ในการประมวลผล ข้อมูลการซ่อมบำรุงจากฐานข้อมูล เพื่อสรุปข้อมูลสำคัญ และให้ข้อเสนอแนะว่าควรทำอย่างไร เพื่อให้ผลลัพธ์ดีขึ้น ทำให้ผู้ใช้งานทราบข้อมูล Insight ที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจขององค์กร วิเคราะห์ภาพด้วย AI เครื่องมือนี้ใช้สำหรับวิเคราะห์ภาพโดยผู้ใช้สามารถอัปโหลดภาพที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมบำรุง และสั่งให้ AI ประมวลผล AI Agent ก็จะสรุปข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นจาก Error Code พร้อมวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ทำให้เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วางแผน PM ด้วย AI Agent เครื่องมือการวางแผน PM ด้วย AI Agent เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการสร้างแผน PM ที่สมบูรณ์ ผู้ใช้สามารถป้อนข้อมูล เช่น ชื่อเครื่องจักร รุ่น ชั่วโมงทำงาน หรือวัน PM ล่าสุด จากนั้นกด Generate เพื่อให้ระบบสร้างแผนการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันออกมา ทำให้เจ้าหน้าที่วางแผนการซ่อมบำรุงรถจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ช่วยอัจฉริยะ แชทบอททำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับงานซ่อมบำรุง ข้อมูลต่างๆ ภายในแดชบอร์ด โดยสามารถสอบถามข้อมูลหรือพิมพ์คำถามที่ต้องการ อยากรู้ หรือสามารถกดปุ่มคำถามที่พบบ่อย เพื่อให้แชทบอทตอบคำถามที่สงสัยได้ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ทีมของเราได้เข้าพบผู้บริหารเพื่อออกแบบงานตั้งแต่ AI จนกระทั่งถึงแดชบอร์ดค่ะ และแดชบอร์ดนี้ตอบยุทธศาสตร์ขององค์กรในการลดต้นทุนการแข่งขันในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดหา และซ่อมบำรุงรถจักรและล้อเลื่อน ยุทธศาสตร์การรถไฟปี 2567 ถึง 2570 ข้อ 1.2 ค่ะ แดชบอร์ดของเรานะคะทำให้มีการลดต้นทุนนะคะ เราทราบต้นทุนค่าใช้จ่ายทั้งค่าของและค่าแรงที่เกิดขึ้น นำผลการวิเคราะห์ไปกำหนดกลยุทธ์ในการวางแผนการซ่อมบำรุง ผู้บริหารสามารถมองเห็นปัญหาและเข้าใจสาเหตุของปัญหาจากการวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจน ประสิทธิภาพการทำงานทำให้ลดความยุ่งยากและขั้นตอนการทำงานของพนักงานปฏิบัติการค่ะ และแดชบอร์ดนี้นะคะ สามารถนำไปใช้งานได้จริงในฝ่ายช่างกลรวมทั้งสามารถประยุกต์ใช้หรือแบ่งปันแนวคิดกับหน่วยงานอื่น เพื่อยกระดับประสิทธิภาพงานซ่อมบำรุงของภาครัฐอย่างยั่งยืนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าที่สุดของแจ้มันที่สุดขนาดไหนก็พบกันในรอบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ